เป็นครั้งแรกที่บินสายการบินนี้ ไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยเคยบินสายการบินนี้ไหม เป็นสายการบิน Full Service สัญชาติจีนนะครับเขาจัดโปรโมชั่นดีครับ น้ำหนักกระเป๋าเขา include ให้เรียบร้อยแล้ว มีอาหารให้บนเครื่องด้วย มีข้าว สอง เมนูให้เราเลือก มีชากาแฟ น้ำอัดลม มีน้ำผลไม้ มีไวน์ จุดหมายปลายทางทริปนี้คือโอซาก้านะครับ ราคาแค่หมื่นกว่าบาท snack box นะครับ ผมเอามาจากบนเครื่องนะ เอามารีวิวให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมแกะให้ทุกคนดูครับ เราอยู่ที่ฝูโจวนะครับ ประเทศจีนนะ อันนี้เป็นการมาฝูโจวครั้งแรก แต่ว่าครั้งนี้ที่ผมมา ผมมา transit นะครับ เรามา drop ที่นี่หนึ่งคืนนะครับ บินที่สายการบิน Xiamen Airlines นะครับ ชื่อโรงแรม Freeport นะครับ เขาน่าจะอยู่ในสนามบิน นั่งมาเนี่ยจากสนามบินเนี่ยไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนครับ อันนี้ สอง เตียงนะ แล้วก็หมอนมีให้ สอง ใบ ดีมากเลย ใครที่แบบติดหมอนข้างนะ แล้วก็มีปลั๊กที่หัวเตียงเนี่ยเยอะ แล้วคือปลั๊กเนี่ยเหมือนกับบ้านเรา เราไปเที่ยวบางประเทศ อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ ประเทศญี่ปุ่น ปัญหาที่เจอบางทีเนี่ยรูปลั๊กอะที่ญี่ปุ่นนะเขาจะมีแค่รูขีดขีดสองอัน ปลั๊กเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือ ไอ ที บางอย่างมันใช้ไม่ได้นะครับ ที่หนีบผมที่เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับของคุณผู้หญิงอาจจะใช้ไม่ได้ แต่ว่าที่เนี่ยผมบอกเลยว่าสบายมาก โต๊ะนั่งทำงานตรงนั้นมีโคมไฟให้สว่างมาก ที่เนี่ยเขาก็ดูดบุหรี่ในห้องได้แหละมั้งเขามีที่เขี่ยบุหรี่ในห้องให้ นี่ทีเด็ด อันนี้คือไม้ขีดไฟอะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้นะ งงๆนะ สมัยก่อนไฟแช็กยังไม่มีไงใช่ป่ะ นี่ เป็นแบบนี้ เอาปลายสีแดงมาจี้ตัวผมไม่ได้นะทำไมอะคุณต้องมน อ๋อ ผมเป็นหนุ่มฮอต โอ้ เดี๋ยวมันติดไฟลูก เข้ามาก็จะเป็นพื้นหินอ่อนนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้านะครับทำอะไรตรงนั้นเราจากห้องน้ำมาก็เช็ดเท้าอะไรให้แห้งนะครับ พอเข้ามาในโซนที่เป็นโซนเตียงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นพรม ตอนนี้ถอดรองเท้าอยู่เนี่ยให้ความรู้สึกคือนุ่มทีวีให้ แต่ว่าผมคงไม่ได้เปิดทีวีเพราะว่าผมฟังภาษาจีนไม่คล่องนะครับ ไม่คล่องจริงหรอคุณต้องมนไม่ได้เลยดีกว่าครับโอเคครับทุกคนมาไม่รู้ว่ามืดไหมอันนี้ใช้ไฟจากไฟตัวทำงานช่วยแล้วนะครับนะอ่ะแล้วผมไปแกะทำไมเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงตัวที่เขี่ยบุหรี่กับไม้ขีดไฟไปแล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องสูบนะครับ จริงๆแล้วครั้งนี้จะเป็นคลิปแรกของการออกต่างประเทศในช่องนาทีต้องมนนะครับ ถ้าคลิปผมตัดต่อเสร็จแล้วโพสต์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคอมเมนต์มาบอกกันได้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บินสายการบินนี้นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยเคยบินสายการบินนี้ไหม ครั้งนี้ผมเลือกบินกับสายการบิน Xiamen Airlines นะครับ เป็นสายการบินสัญชาติจีนนะครับตอนที่เราจองสายการบินนี้ผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเลยของสายการบินนี้ แต่ทำไมถึงจอง เพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นดีครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะไม่ได้บินตรงนะ Xiamen Airlines เขาทำโปรโมชั่นแต่เขาจะให้เราเนี่ยมา transit นะครับที่ประเทศจีน ซึ่งเมืองที่มา transit ของผมครั้งนี้ก็คือฝูโจวนะครับ ครั้งนี้ผมบินนะครับ จุดหมายปลายทางของผมเนี่ยก็คือ ประเทศโอซาก้าจังหวัดญี่ปุ่นอะไรเนี่ยมีใครแก้ผมอยู่ไหมมีใครแบบว่างๆเหงาๆว่าดูผมอยู่แล้วคือแบบผมพูดปุ๊บแล้วแก้ให้ผมปั๊บแล้วถ้าเกิดผมพูดผิดปั๊บคุณแก้ให้ผมปุ๊บอะไรเงี้ยมีไหมเออถ้ามีผมจะเออขอบคุณมากเลยนะครับก็เออบางทีก็ตั้งใจเล่นนะครับบางทีก็ผิดจริงๆนะก็จุดหมายปลายทางที่ผมจะไปทริปนี้นะครับก็คือโอซาก้านะครับแต่คุณรู้อะไรไหมต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมจองไปแล้ววู่วามจองคือราคาเนี่ยดีมากราคาแค่หมื่นกว่าบาทพอผมจองไปแล้วผมมาดูรีวิวผมมาหาข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินนี้ผมเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแรกสายการบินเนี้ยเป็นสายการบิน full service น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเขา include ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าแยกอันที่สองคือมีอาหารให้บนเครื่องด้วยซึ่งอาหารที่มีให้เนี่ยมีข้าวให้เนี่ยสองเมนูให้เราเลือกนะครับเหมือนเป็นข้าวผัดแบบคลุกกับอีกอันนึงคือเหมือนคล้ายๆหมูผัดซอสอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้คลุกข้าวให้เราเลือกว่าเราจะเอาแบบคลุกผัดมาแล้วกับอีกอันนึงคือยังไม่คลุกผัดนะมีแยกมาให้คล้ายๆเหมือนกะเพราบ้านเราแต่รสชาติก็จะเป็นรสชาติทางจีนนะซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะกินเย็นต้องบอกว่า with ice นะเขาจะใส่น้ำแข็งให้แต่สมมติคุณบอกว่า Sprite แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้บอกว่า with ice เขาจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งให้ผมไม่รู้ว่าใครดูคลิปอยู่แล้วรู้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครดูแล้วยังไม่รู้นะครับผมก็ดีใจนะที่ได้แชร์ตรงนี้ไปนะครับเครื่องดื่มจะมีชา มีกาแฟน้ำอัดลมมีน้ำผลไม้มีไวน์เป็นทั้ง red wine แล้วก็ white wine นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยอันนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมอันนี้ก็คือเป็น snack box นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ทุกคนดูครับผมเอามาจากบนเครื่องนะเพื่อเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่าบินกับ Xiamen Airlines นะครับคุณจะได้การบริการเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นรูปแบบยังไงบ้างแต่ผมไม่ได้ถ่ายบนเครื่องนะเพราะว่าผู้โดยสารเต็มลำเลยครับคนเยอะวุ่นวายนิดนึงนะครับไม่ได้จับกล้องเลยครับโอเคอันนี้ผมแกะกินไปแล้วเขามีมาให้อย่างละหนึ่งห่ออันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับชิมไปแล้วอันนี้คือขนมอร่อยอันนี้ขนมเค้กคล้ายๆ butter cake ผมลองชิมไปแล้วก็นุ่มดีครับแล้วก็อันนี้เป็นทิชชู่เปียก อันนี้ก็ช้อนมีไม้จิ้มฟันมาให้นี่หลอดทำไมมีหลอดไม่เห็นมีเครื่องดื่มเลยคุณต้องมนโอเคแป๊บหนึ่งผมลืม นี่ไงถ้าเอาจริงๆเราก็คือยาคูบ้านเรานั่นแหละเขามีหลอดมาให้เจาะเจ้าตัวนี้เข้าไปแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับยังไม่จบนะทุกคนผมจับงี้แล้วกันนะอันนี้เป็นถั่วกับอัลมอนด์นะครับแต่ว่าผมกินไปแล้ว <laughs> ลงเครื่องมามันก็หิวอะเนาะเออ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปเนี่ยก็จะเป็น snack box นะครับกับเมนูอาหารอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปตอนขึ้นเครื่องมาแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เขาเสิร์ฟมาให้คือน้ำดื่มกับอัลมอนด์ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับก่อนที่เขาจะเสิร์ฟอาหารเขาจะเสิร์ฟผ้าเป็นผ้าแบบผ้าเปียกอะเอาไว้ให้เราเช็ดมืออันนี้ดีมากผมดูการบริการนะครับตั้งแต่เริ่มเช็คอินโหลดกระเป๋ามาจนขึ้นเครื่องอย่างแรกผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับเวลาผมบินหรือว่านั่งโดยสารอะไรก็ตามนะครับ legroom ของผมอะส่วนมากอะมันจะแคบคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แคบคนปกติทั่วไปก็นั่งกันสบายถูกไหมแต่ว่าคือด้วยความที่ผมสูงสายการบินเซียเหมือนเนี่ยคือผมบอกเลยว่า legroom เนี่ยผมเนี่ยเหลือพอที่จะขยับ legroom ถือว่าโอเคดีตอนที่ผมนั่งเครื่องจะต้อง take off เนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ late ไปประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีประมาณนี้ครับแต่ว่ามาถึงที่ฟูโจว on time ตรงเวลา เรื่องเซอร์ไพรส์มันยังไม่จบทุกคน สิ่งที่ทำเราประทับใจอีกอย่างหนึ่งของเซียเหมินนะ ก็คือพอคุณลงมาที่ฝูโจวแล้ว เขามีโรงแรมให้คุณนอนฟรี ใช่ครับทุกคนฟรี ไม่ต้องเสียเงินเลยครับ มีรถบัสรับส่งมาที่สนามบิน คุณมานอนก็มีรถมาส่ง คุณตื่นเช้าคุณจะต้องบินไปประเทศนั้นๆต่อประมาณทุกๆ ครึ่งชั่วโมง รถจะมารับจากโรงแรมเนี่ยไปส่งที่สนามบิน ต้องบอกอย่างนี้นะ ที่ผมอ่านรีวิวมาเนี่ยมีบางคนนะครับเขาต้องโดยสารมาเอง ผมคิดว่าอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ make sure ว่าคุณมาแล้วจะมีรถรับส่งที่โรงแรมทุกครั้งทุกการ transit ที่นี่ ครั้งนี้ผมก็ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ แล้วเขาก็คือบอกให้ผมรีบมาขึ้นรถบัสตรงนี้นะ ออกทางออกแปดแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาจะเจอรถอยู่แล้วก็จะมีพนักงานคอยให้บริการอยู่นะครับ ซึ่งพนักงานก็ช่วยยกกระเป๋าดูแลบริการได้ดี แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้นะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ที่อ่านรีวิวมาเขาบอกว่ามาที่ฟูโจวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเขาจะพูดภาษาจีนอย่างเดียว แต่พอมาถึงหน้างานจริง ๆ แล้วเป็นสายการบินที่พูดภาษาอังกฤษน้อย ไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลยนะครับ เราก็สามารถสื่อสารในภาษาอังกฤษได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีแบบว่า Google Translate ใช่ไหมคือพนักงานที่อยู่ที่โรงแรมเนี่ยเขาก็พยายามช่วยเราหาข้อมูล เพราะเราก็ถามเขาว่าเราจะตื่นมาแล้วรถจะมารับเรากี่โมง คือมีการสอบถามตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยมา แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปถึงสนามบินเนี่ยก่อน สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือว่า สี่ ชั่วโมง ผมอะเคยไป transit ที่ฟิลิปปินส์ ซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยคุณ transit แล้วคุณต้องนั่งรถออกมานอนที่โรงแรมอะใครเคยดูข้อมูลเกี่ยวกับฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นเมืองที่รถติดแบบติดที่สุดในเอเชียแล้วครับ ติดมากๆ คุณเคยเจอรถติดที่ไหนทองหล่อเอกมัยสุขุมวิทนี่ผมบอกเลยว่าเด็กมาก คราวนี้คุณจะต้องเผื่อเวลานะครับในการที่จะออกจากโรงแรม check out แล้วคุณเนี่ยเดินทางมาที่ airport คุณเผื่อเวลาอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่เมืองนะ อันนี้ผมอัปเดตรายละเอียดข้อมูลของการบินกับเซี่ยเหมินแอร์ไลน์ตอนนี้ผมไม่มีอะไรติเขาเลยตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาเรื่องของ snack เรื่องของอาหาร การบริการรับส่งที่โรงแรมและมีที่พักให้ฟรี เข้าห้องมาก็เสียบคีย์การ์ดเขามีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษบอกนะทุกคน อันนี้เป็น Fire Escape Plan นะครับ ทางหนีไฟนะครับ มามานี่ตู้เสื้อผ้า อันแน่ไอ้ยะ อันนี้คืออะไร งงไหม Fire Escape Mask ในกรณีไฟไหม้ครับ ก็คือเอาเนี้ยมาสวมนะครับ คุณใส่แล้วคุณก็แบบออกไปทางหนีไฟนะครับ มันก็จะช่วยกันเรื่องของควัน ใครมีเงินมีทองนะครับ พินัยกรรมมรดกอะไรก็เนี่ยใส่นี่ได้ตู้เซฟนะ แล้วใครเขาจะเอาใบพินัยกรรมมาต่างประเทศวะ บ้าหรือเปล่าคุณต้องมน มันมีแต่คุณต้องมนที่คิดเท่านั้นแหละ เออ ก็จริงอะนะ อันนี้ไม่ใช่ขนมปังหน้าช็อกโกแลตไอ้หนู อันนี้ slipper slipper ไปนอนอืมอันนั้นมัน sleepy ไปเรื่อยเลย มีที่ชั่งน้ำหนักดูทำดิ เออ เอาชั่งซะหน่อยน้ำหนัก น้ำหนักชั่งก่อนชก แปดสิบแปดเลยเหรอ อะไรวะ อันนี้กาต้มน้ำร้อนนะ เอ น้ำดื่มนะครับสองขวดอุ๊ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไร ตู้ดำๆคำเล่นๆ เอ้า นี่มันคือตู้เย็นนั่นเอง ฮันแน่เอ๋ยังไม่จบ อันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์ที่ฮอกวอตส์ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่นะกริฟฟินดอร์อะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นมันแฮร์รี่พอตเตอร์เนสกาแฟโกครีมาของผม เหมือนไหมเสียงผมเหมือนไหม green tea ก็คือต้นไม้สีเขียวเอามาสกัดอะไรอย่างฮึ tea นี้มันแปลว่าชาลูก black tea ถ้าเกิด black pink อันนั้นก็เป็นวงดนตรีนะครับ อืม ไปอีกแล้ว แก้วให้สองใบแล้วก็มีที่คนเพราะอุปกรณ์นี่ครบหมดเลยทุกคนแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับโอ้ประทับใจประกันภัย ประกันวินาศภัยอะไรนะมึงตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก สิบเก้า องศาโดยประมาณนะครับ ยิ่งดึกก็คือจะยิ่งหนาวขึ้นเรื่อยๆ ตรงกระจกเนี่ยจะมีหน้าต่างเปิดออกไปได้หน่อย กระจกเย็นมาก พัง พอเปิดเข้ามาอย่างแรกก็มีน้องชักโครกนั่งรออยู่ อันนี้ถังขยะ มีทิชชู่ให้นะ อันนี้มีโทรศัพท์นะ คิดถึงใครก็โทรไป เอ้ย มันไม่ใช่ลูกเอ้ยเผื่อฉุกเฉิน กระจก อุ้ย เมื่อกี้ใครนะ ต้องมนหรือเปล่า อ๋อ นี่เขาก็มีเตรียมให้หมดเลยนะครับ แปรงสีฟันนะครับ นี่มีภาษาจีนอยู่ อันนี้อะไรเนี่ยหวังเฉามาฮั่นอืมไปเรื่อยเลยอะไม่ใช่ลูก นี่ แล้วก็อันนี้ยาสีฟันตาซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้หัวใช้อะไร เออ ไม่ใช่ลูก นี่ อันนี้เป็นหวีนะ กล้วยเหรอ เป็นหวี อืมไปเรื่อยอีกแล้ว และอันนี้ก็เป็นหมวกคลุมอาบน้ำอะครับ อ่า แล้วก็มีสำลีปันหูนะครับ อยู่ในนี้สำลีปันหูมีสามอันนะ เผื่อใครมีสามหู อืมไม่ใช่ มีสองหู เออเขาเผื่อไว้ อันนี้คืออะไร ฟูเจียน rock tea อืมอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเอียง ยังไม่เปิดด้วย นี่ โอเค เดี๋ยวใช้แล้วจะบอกนะทุกคน แล้วก็แก้วน้ำสองใบนะครับ ปลั๊กที่จีนเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ มีสบู่ให้หนึ่งก้อน ผ้า ผ้าเล็กเนี่ยอันนั้นมีสองผืน อันนี้สองผืนนะครับ แล้วก็นี่ผ้าเช็ดตัวนะ มีสองผืน นี่มีนี้ด้วย ตะกร้า เอ้ย เหมือนตอนเล่นแชร์บอลตอนมัธยมเลยเว้ย เออ ใครเป็นตัวถือนะ โอ้คุ้นดีเลย จริงๆมันอยู่ในถุงนะ นี่ผมแกะมาแล้วนะ เข้ามาลือแล้วรอบหนึ่งนี่ ไดร์เป่าผมที่นี่เขาแบบนี่ทุกคนดูดิ ใหม่มากเลยอะที่ผมเป็นคนเปิดซิงมันหรือเปล่าเนี่ยดูดินี่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาหรือเปล่าเนี่ยฝั่งซ้ายนี่เป็นแชมพู ฝั่งขวานี่ก็พา shower gel มาด้วยนะครับ ฟูเจียนหยันฉาหาผมอ่านถูกไหม ไม่เคยถูกกับลูกเอ้ย ภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเลยลูกอ่านจีนอีกแล้วนี่เขามีป้ายบอกว่า อย่าไปเต้นท่านี้นะ ตอนอาบน้ำอืมไม่ใช่เขาบอกว่ากันลื่นลูกเอ้ย อันนี้ก็เป็นคลิปการออกต่างประเทศครั้งแรกของช่องนาทีต้องมนนะครับ ก็ตั้งใจที่จะเก็บข้อมูลในการเดินทางนะครับ ตรงนี้มาฝากเพื่อนๆ ใครที่อยากจะมาเที่ยวแล้ว อยากจะลองสายการบินนี้ดู ข้อมูลนะครับที่ผมบินกับ XIAMEN Airlines ครั้งนี้นะ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันที่โอซาก้าเลยครับ